อ๋อเอาเวรกรรม <laughs> โอ้ my god โอเค สวยแล้ว โอ้ my god เอ้ยลงมาทำไม ลงมาทำไม สาม สอง หนึ่ง เย้ เรียบร้อย ทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่เด้ง สวัสดีครับเพื่อนครับ ผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการเทรดค่าเงิน Binary Option พวกนี้นะครับ ทางทีม Sigzy นะครับมีประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะมี training พิเศษนะครับทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เข้าไปทำกำไรพร้อมกันได้เลยนะครับ ซึ่ง training ตัวนี้เป็นการออกแบบระบบมาใหม่เลยนะฮะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำกำไรไปพร้อมกับโค้ชนะครับแล้วก็มีสัญญาณให้ใช้นะครับ เป็นระบบแน่นอนนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย โอ้โห สัญญาณมานะครับ ในหนึ่งอาทิตย์นะครับ จะมีการไลฟ์นะครับ เพื่อจะให้ทุกคนนะครับ เข้าไปทำกำไรพร้อมกันเนี่ย เป็น สิบ สิบรอบเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนมากกว่านี้แล้วนะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ <laughs> ที่นี่นะครับ โอ้โห จัดเต็ม แล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้คุณเนี่ยมีเวลาที่จะเข้าตอนไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ บางคนอาจจะติดธุระตอนนี้นะ บางคนอาจจะติดตอนนู้นอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ก็เลือกเข้ากันไปนะครับ แล้วก็มีโค้ชดังๆจากโบรกเกอร์นะครับ มาวนเวียนสอนนะครับ ทั้ง basic ทั้ง advance นะครับ ทั้งเทคนิคต่างๆ มีกลุ่มเทคนิคลับมากมายนะครับ ที่เราจัดสรรไว้ให้คุณนะครับ แน่นอนระบบของเราเนี่ยถูกออกแบบและวางแผนมาอย่างดีนะครับ ว่าเราจะให้คุณเนี่ยทำกำไรกับมันให้ได้นะครับ แล้วก็เคี่ยวเข็นคุณเต็มที่นะครับ ทุกอย่างจะบอกว่าทุกอย่างฟรีนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเข้ากลุ่มได้เลย แต่ว่าเพียงคุณทักเข้ามาก่อนนะครับ กดนะฮะสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักหาแอดมินนะครับ บอกว่าต้องการเข้ากลุ่มเทคนิคลับนะครับ ต้องการเข้าเรียนเทรดนู่นนี่นั่นนะฮะ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะตอบคุณเองนะครับ ว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนทุกอย่างฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วง ฟรี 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 ย้ำหน่อยนะครับ ฟรีนะครับนะทาง เทค Sigzy ของเรานี่ ลดแลกแจกแถมนะครับ ให้คุณได้ใช้สัญญาณฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะฮะเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ แน่นอนครับ ระบบ Sigzy จงเจริญนะครับนะผมก็เข้าไปอยู่ในระบบนะเหมือนกันนะครับ รับรองครับ ไม่ต้องห่วงครับ คุณจากไม่รู้อะไรเลย ก็จะรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะคุณได้เรียนรู้ทุกวันทุกวันนะครับ ตาม step ที่เราได้วางไว้นะครับ basic ของคุณจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอน มือใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะทำไม่ได้นะครับ ทุกคนเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้จักว่าแท่งเทียนคืออะไร กราฟวิ่งยังไง อะไรคือ sideway อะไรคืออะไรคือยังไงนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างมีคำตอบในนั้นนะครับ เพียงแค่คุณเข้ามาสแกนนะครับ แล้วก็เข้ามาหาเรา เรามีพื้นฐานสอนให้คุณทุกอย่างนะครับ เรามี เอางี้ดีกว่าเริ่มตั้งแต่เรามีตั้งแต่คอร์ส basic เลยนะครับแต่คนที่ไม่รู้เลยเลยนะฮะแล้วก็พาเทรดด้วยกันนะฮะเทคนิคลับนะครับแล้วก็อัดไลฟ์กันอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับไม่รู้กี่รอบนะครับต่ออาทิตย์นะครับยังไงเนี่ยกดเข้ามาเลยโอ้โหขายของกันน่าดูกดเข้ามาเลยนะครับในกลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในกลุ่มเลยนะครับอ่ะตอนนี้โมซะเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองหาอะไรเทรดสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้ไปดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้นะครับผมก็เปิดไว้แล้วนะนะครับมีโบรกที่ผมใช้อยู่ประจำคือ แปด เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ตัวสัญญาณตัวนี้นะครับเรียกว่า Predator นะครับ เป็นสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับของทาง Sigzy นั่นเองนะครับที่เอาไว้ให้ใช้ฟรีเลยนะครับอ่าตอนนี้ดูทรงก่อนนะฮะจากสถิตินะครับวันนี้ก็ win กันไปเยอะแล้วนะผมจะไปดู อี ยู นะครับ อี ยู มีสัญญาณนะครับว่าน่าเทรดหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกไม้น่าเทรดทุกไม้นะครับเราจะต้องดูทรงก่อนนะว่าน่าเข้าหรือเปล่านะครับ เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ตัวเอ่อ Bollinger Band นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะน่าเข้าไหมนะครับ อ่าดูจาก Bollinger Band นี่มันหนีบหนีบเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับนี่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามีความบานแล้วมันทะลุ เส้นกลางของ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ไปเนี่ย จะถือว่าดีนะครับควรกดนะครับอ่ะตอนนี้เรารอก่อนนะครับ สัญญาณหนึ่งนาทีเนี่ยมีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับมี โอ ที ซี แล้วนะครับคุณสามารถเทรดได้ทุกวัน เจ็ด วันเลยนะฮะเจ็ดวันเท่านั้นเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยครับคุณไม่ต้องหยุดต้องพักกันเลยนะฮะวันไหนไม่ว่างมันต้องมีสักวันที่คุณว่างแหละเทรดได้นะครับอ่ะไปดูที่จอเหมือนเดิมนะครับ โอเคตอนนี้เราเฝ้าดูกันก่อนนะครับว่ามี คู่ไหนน่าเทรดบ้างไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราก็รอไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้เรามีสถิติให้ดูนะครับสำหรับตัว Predator นะครับเราไปดูสถิติดีกว่ามีห้อง Telegram นะครับ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่า ตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดู อ่าตรงนี้นะครับ สัญญาณก็เพิ่งลอสไปตอน เก้าโมงสี่สิบเอ็ด อ่านะครับจริงๆแล้วอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าเทรนด์อาจจะยังยังดูไหลๆอยู่ นะครับ ผมรอก่อนดูแท่งเทียนไม่ค่อยสวยนะก่อนหน้านี้เห็นไหมตรงนี้สวยเลยนะครับ มี volume มีอะไรนะตอนนี้นิ่งๆนิ่งอยู่นิ่งๆอยู่ เริ่มดึกแล้วเริ่มนิ่งตอนนี้ผมอัดอยู่นี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะนะครับ เออพอดีคึกอยากอัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัญญาณกันนิดนึงนะครับ อ่าเสียงมาเสียงมา อี ยู นะครับ อี ยู อ่าทะลุเส้นกลางทะลุเส้นกลางเดี๋ยวผมลองดูถ้ามันปิดทะลุนะน่ากดอยู่นะ โอเค ตั้งเวลาไว้พร้อมนะครับ ถ้ามันทะลุ ทะลุเส้นกลางเนี่ยมีสิทธิ์ที่มันจะขึ้นขึ้นไปชนแถวนี้นะ มีอาจจะวินไม้หน้า เอออย่าขึ้นเยอะ อย่าขึ้นเยอะ อย่าขึ้นเยอะ อ่ะยังไงลองดูก่อน เอาไม้แรกผมใส่ห้าร้อยแล้วกัน ลองดูนะ โอเค ผมจะกดตอนมันเหลืออยู่ที่ประมาณสองวินะครับ อือหือขึ้นซะเยอะเลยเว้ย อ่ะ ตามระบบครับจัดไปนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ย่อไหมหนึ่งย่อไหมหนึ่งย่อไหมไปละไปแล้วครับ อ่ะเราลองดูนะครับว่าไม้นี้จะมีทบไหมนะครับ อ๋อเอาเวรกรรม <laughs> โอ้ my god ตายแล้ว หนึ่งนาทีนี่ว่าอ๋อโอเคเมื่อกี้ผมเป็นกราฟห้านาทีโอ้เวรกรรมปล่อยไก่เลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวรอดูรอดูนะครับเมื่อกี้จริงๆก็ทะลุ อี เอ็ม เอ เนี่ยทะลุ อี เอ็ม เอ นะสวยนะ อ่าทะลุ อี เอ็ม เอ สวยนะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูทรงแล้วจริงๆมันก็มีโอกาสวินได้นะเพราะมันมันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มา เรามาลุ้นกันโอเคสวยแล้ว โอ้ my god มาแล้วมาแล้ว เอ้ยลงมาทำไม ลงมาทำไม ทบไม้แล้วงานนี้ต้องทบแน่ๆแล้วเลือกเวลานะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าใส่ไปสองไม้ หนึ่งพัน บาทนะ ลองดูลองดู อืมจริงๆต้องบอกว่าไม้เนี้ยมามัน มันเพิ่งผ่านลอสมาไม่นานนะครับ เพราะนั้นอืมจริงๆก็ไม่น่าเข้าเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อ นะฮะผู้ชมนะฮะผมจะยอมจัดให้นะครับโอเคขึ้นสวยแล้วเว้ยขึ้นสวยแล้วเหลืออีกสามสิบกว่าวิเท่านั้นนะครับเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้ดูดูจากทรง บี บี นะปากแคบนะฮะ การวิ่งของมันก็ได้อยู่แค่นี้ ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ว่าเราจะรอดูนะครับว่าจะวินหรือเปล่านะอ่าตอนนี้ผมติดมากเลยหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับสัญญาณห้านาทีไม่ค่อยดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งนาทีนี่แม่งโคตรเร็วโคตรมันนะนะ โอเค เหลือสิบกว่าวิเท่านั้น สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง เย้ เรียบร้อยทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่เด้งวะ โอเคเราวินไปแล้วนะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะหักจากของเก่าไปนะครับอ่ะเราวินไปหนึ่งไม้นะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับก็แมสเซจขึ้นมาแล้วนะว่า นะได้แปดร้อย นะ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ โอเค ก็เทรดกันหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งข่าวครับว่า Sigzy เนี่ยมีคอร์สพิเศษ เรียกว่ากลุ่มเทคนิคลับนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนแบบเข้มข้นมาก มีการไลฟ์เทรดกันเป็นประจำเลย อาทิตย์หนึ่งไม่รู้กี่รอบอะ่ะ เข้าจนเบื่อนะ คุณสามารถทำกำไรตามรอบได้เลยนะครับ เราก็จะมีถี่ยิบเลย มีโค้ชดังๆนะครับ จากโบรกเกอร์นะครับ มาช่วยสอน basic ถึง advance เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่คุณจะไม่เป็นนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ อีกรอบหนึ่งสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนะริมๆสักอย่างหนึ่งนะฮะ สแกนไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทักแอดมินขอรับสิทธิ์นะครับ เพราะว่ากลุ่มเทคนิคลับเนี่ยกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับเร็วๆนี้ หลังจากคลิปนี้ปล่อยก็คงจะมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เตรียมจัดกันได้นะครับ เทคนิคลับ เราไปเจอในกลุ่มเทคนิคลับนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And